เอาพระพุทธรูปมาให้ลูกสาวแบ่งปันมาให้ลูกได้กราบได้ไหว้เป็นสิ่งที่ระลึกในจิตใจค่ะพี่น้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองบ่อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่บ่อยู่ใกล้พี่ใกล้น้องก็โดนๆค่อยได้มาหากันก็เลยเอามาให้ลูกเพิ่นเฮ็ดมาจัดเฮ็ดเป็นหิ้งพระฮ้านพระพอได้เพิ่นได้กราบได้ไหว้เอาพระพุทธรูปมาให้ลูกสาวแบ่งปันมาให้ลูกได้กราบได้ไหว้เป็นสิ่งที่ระลึกในจิตใจค่ะพี่น้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองบ่อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่บ่อยู่ใกล้พี่ใกล้น้องก็โดนๆค่อยได้มาหากันก็เลยเอามาให้ลูกเพิ่นเฮ็ดมาจัดเฮ็ดเป็นหิ้งพระฮ้านพระพอได้เพิ่นได้กราบได้ไหว้นี่ล่ะค่ะพี่น้องคนมาอยู่ต่างแดนสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือตรงนี้ล่ะจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นี่ล่ะค่ะบ่เคยลืมอยู่ไสก็สร้างอยู่ไกลอยู่ไกลก็คือเก่าค่ะพี่น้อง
Ja.
ระลึกถึงตลอดค่ะนี่ล่ะให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมเอามาให้ลูกเพิ่นจ้า
Du har med kudde till den färdig, va?
ฮะอ๋อ
En kudde. Det andra, andra kudde i bilen.
Det är I tin I tin skåpen är det pappa tar bort det. Det han bara han titta. Det är bra inte bra. Fråga med honom.
Det är trasigt.
โอเค
Vi kastar, åka och kasta den.
โอเค
Det är så så.
นี่เอาโซฟามาให้ลูกสาวเพิ่นค่ะพี่น้อง
Ja. Men då var det klart då.
อ่า
Ja.
Färdigt.
Ja.
Nej, det kan du få om du vill.
Nej. Jag har lite plats.
นี่
Lite plats.
นี่
Det, det var lite skidor.
Ja.
Ja.
Vill du ha eller? Nej, det,
Nej, jag tänkte om du skulle hit.
nej, det ska kastas.
อ่ะ
Du bor här?
Ja, en liten bit bort.
Ja, okej.
Vi gå in, gå ut lämna till honom.
Jag, jag hjälper, jag hjälper bära den då.
Va?
บอกพ่อใหญ่ไป
Jag hjälper bära den hem till dig då.
Nej, det behöver inte.
ไป visa till honom älskling.
Jag var färdig, jag är färdig till bass. Jag måste.
Visa till honom.
Ja.
Ja, varsågod det.
Ja, ja, jag har dynan ligger i, i bilen, den ska du också ha.
Ja, och, men var dina med här då?
Nej, nej, det ligger i bil.
Nej.
Är färdigt det?
I bilen.
Ja.
Så en, en
Ja, de har dina okej.
Ja.
fåtölj och dynan ligger i bilen.
Ja. Okej, ha det så bra. นี่เอามาส่งหลานเพราะว่าเพิ่นเป็นคู่กันพอดีนี่เพิ่นได้มาเป็นชุดนี่พร้อมกันชุดพร้อมกันพอดีค่ะพี่น้องนี่ก็เลยสิเอามาเบิ่งเบิ่งหลานชายเพิ่นสิฮู้จักเพิ่นสิจัดเองของเพิ่นบัดนี้เพิ่นสิจัดเองบัดนี้เบิ่งยายสิเอาลองตูดๆมาพี่เบิ่งว่าเพิ่นสิอันว่าจังไดบ่อยู่นะท่านเพิ่นสิพอใจเพิ่นบ่นี่สิขยับมานี่ให้เพิ่นค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมันบ้านย่าจ๋ามันอันบ้านมันน้อย บ่มีบ่อนไว้ค่ะเบิ่งโซฟาดี โซฟาหลุยอย่างดีเด้ค่ะพี่น้อง ผ้ากำมะหยี่จ้า มีอันนึงอันนึงใหญ่กว่านี้อยู่ข้างล่างพอดีผู้เพิ่นขึ้นมาเบิ่งเพิ่นมาอันเอาพอดี เพิ่นก็ว่าเออฉันก็ต้องการฉันอยากได้พอดีเพิ่นก็เลยมาเอาของเพิ่นมีชุดนี่ชุดของเพิ่นกับพอดีกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาส่งหลานเอามาส่งหลานเอามาส่งเพิ่น นี่อันนี้ก็สิตูดไป อันนำใกล้ๆกันพอดี เพิ่นกับสิพัดซะพอดียามเพื่อนฝูงเพิ่นมาหา เวลาเพื่อนเพิ่นมาหาก็สิพอดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกล้องบ่นิ่งก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเอามาให้เบิ่งนำกัน นี่แหละบ้านอยู่เมืองนอกเมืองนาเป็นสิล่ะค่ะอยู่ต่างแดน โดนๆค่อยมาหากันค่ะโดนๆค่อยมาหาลูกหาหลาน นี่ นี่ละหลานชายเป็นน่าฮักคือหยังนี่ โยนาธานสวัสดีครับเป็นหรือยังลูก นี่เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นสองคนค่ะพี่น้องอันนี้ก็ห้องเล่นของเพิ่น ค่ะ Vad sa du? Vad sa du? Vad sa du? โยนาธาน Vad sa du? ฮะ Vad sa du โยนาธาน นี่เพิ่นสิเป็นผู้จัดการเพิ่นสิเป็นผู้บริหารจ้าย้ายกับตาเอาโซฟามาให้เพิ่นสิย้าย
ที่จริงที่จริงอันนั้นเนาะ
เอาเพิ่นสิย้ายของเพิ่นป้าดคือเก่งแท้แข็งแรงพุ่นน่ะพุ่นน่ะยกโต๊ะ เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นจัดการเองค่ะพี่น้องนี่ล่ะจังซี่ล่ะเพิ่นเป็น
เนี่ยที่ยกไป
เพิ่นเป็นสิทธิของเพิ่นเป็นส่วนตัวของเพิ่นจ้าเอา ปล่อยเพิ่นเพิ่นสิเบิ่งแล้วเพิ่นสิว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นสิย้ายไปหม้องใด นี่อันของยายยายเอามาให้อันของเพิ่นอันนึงมันอันน้อยอันนึงอันใหญ่พอดีมีคนเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าเลยอยากได้ตรงนั้นก็เลยสิให้เขาเจ้า ที่เก่งว่าสิเอาไปอันทิมนั่นละอันนั้นก็เลยมันดีๆอยู่เด้แต่มันบ่มีหม้องตั้ง นี่ของเพิ่นคู่นี่นั่นเพิ่นเลยย้ายแบบนี้ตะกี้ย่าจ๋าเอาไปตั้งเฮียงกันไว้บัดนั้นเพิ่นเลยจัดแบบนี้ หลานชายเห็นบ่เก่งคักพุ่นเพิ่นมาเข้าบ้านโอ้ยเพิ่น happy ล่ะ happy แล้วโยนาธาน เด้ ดูดูเยอะละดู happy แล้วโยนาธาน ฮะ โอ้ vad fin. Vem är det huset?
Nej, jag vet jag har
Var jättefin.
Vänta, flytta dit.
Hä?
Vi har inga ben här.
Vem är det huset? Var jättefin, Jonathan. Hä? Oj, vad bra.
ที่จริงบ่ห้ามคู่กันเลยก็ได้
Vad jätteduktig göra. Hä? Vad jätteduktig göra, Jonathan.
ที่ได้เบอร์ได้เลยแพมเพิร์สฟรี
Hä? เออ ฮะโอ้ได้แพมเพิร์สฟรีมาให้
หนึ่งสองสามสี่หมออันพยาบาลเพิ่นส่งมาให้
โอ้พยาบาลส่งมาให้
เบอร์หก
ก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาวีสาดูล่ะ
หกกล่อง หกกล่อง
นี่ล่ะค่ะพี่น้องคันอยู่ต่างประเทศ เบิ่งพยาบาลส่งแพมเพิร์สมาให้หลานชาย
หนึ่งสอง
เพิ่นอยู่กับลูกสองคนจ้ะ
กล่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่อง
เพิ่นได้หากล่องใหญ่เลยค่ะพี่น้องกล่องแพมเพิร์สบักหลาใช้ได้โดนปานใดครึ่งปีบ่ลูกหล่ะ
กล่องที่แปด
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำเป็นแล้วก็บ่ค่อยได้อันนั้น
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเออ โดนๆก็มาหาลูกหาหลานนี่ล่ะครั้งแรกได้ขึ้นมาบ้านเพิ่นจ้าก็เป็นตาฮักอยู่ นี่ เห็นบ่เพิ่นสถานที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นจัดเอาของเพิ่นพุ่นน่ะ เออเพิ่นเพิ่นจัดเพิ่นเฮ็ดเอา พุ่นน่ะพี่น้อง
เออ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 
โอ้ยดอกกล้วยไม้คืองามแท้เอาของจริงหรือของปลอมล่ะนี่ <laughs> กะปี้อะบ่เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดเป็นน่าฮักอยู่เพิ่นอยู่กับลูกสองคนผู้แม่ก็ไปเฮ็ดงานคันลูกไปโรงเรียนผู้แม่ก็ไปเฮ็ดงาน
อืมอืม
โรงแรม เป็นแคชเชียร์บ่ <laughs>
โอเค
นี่เบิ่งเพิ่นเพิ่นสิบอกแม่เพิ่นว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้เพิ่นสิคุยกันส่วนตั้งแต่แม่ไปซักผ้าเห็นว่าไปโรงเรียนก็ไปอั่นซอยครูล้างจาน
ล้างจานกับอันอันอ่ะก็มาสิตาโอเคสิตาแฮะ Vad ska du göra?
ไปซอยครูล้างจานซอยครูซักผ้าบ่ลูกหล่ะ
ซักผ้ากับล้างจาน
โอ
มาบ้าน้
ยคนเก่ง
มาบ้านก็สิลงไปแต่ซักผ้าเออ
บ่เฮ้ยอยู่นาทานเอาวิ่งกะวิ่งกะให้ให้ทินยายเร็ว วิ่งกะลูกวิ่งกะ เออเออเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนหันบ่อนนี้เพิ่นวางแผนโครงการของเพิ่นในบ้านเพิ่น เพิ่นก็สิตื่นเต้นอยู่เห็นยายเอาโซฟามาให้ใหม่แต่เพิ่นก็ยังเขินอยู่ <laughs> เพิ่นก็ยังเขินอยู่ อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องเอาโซฟามาส่งหลานก็ มาดูมาชมนำกันไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ